บัตรเติมน้ำมันอีกห้าร้อยบาท
สวัสดีนะครับผม อยู่กับผมเอกดัมซิ่งครับ โอ้ โหเครื่องอะไรครับลุงเนี่ย เครื่องกี่สูบครับสี่เหรอ สามสูบเหรอครับ
ค่ะนะคะก็อย่างที่บอกไปว่าวันนี้น้ำมันเครื่องคาเทคลดพิเศษ
อันนี้เขาเรียกรุ่นอะไรอ่ะ อะไรนะครับ
สิบสองเปอร์เซ็นต์
นิสสันวิสโล อ๋อเจ้าของรถโอ้โห อะไรนะอะไรอะไรฟิตฟิตอะไรนะ
อันนี้เป็นนิสสันฟิโกโร่ค่ะ
ฟิสโลโอ้โห ล้านเจ็ด อู้เปิดเปิดประทุนได้ด้วยเหรอครับ อู้เปิดเปิด
เอาล่ะนะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วง
เปิดประทุนได้ด้วยอ่ะ
ประชาสัมพันธ์นะช่วงที่สองของบูธของเราเราหัวเรา
โอ้
วันนี้นะคะเราจะเต็มที่นะคะ
ราคาล้านล้านเจ็ดครับ
ด้วยความว่าบูธของเราก็ค่อนข้างจะรู้สึกว่าจะใช้เสียงประชาสัมพันธ์อยู่บูธเดียวเลยนะคะงั้นขออนุญาตสวัสดีทักทายทุกท่านนะคะเข้าสู่ฮอลล์ตรงนี้นะคะตรงข้ามกับป้ายนี้เลยนะคะกลางต้องบอกว่ากลางสนามจริงเลยบูธของเราบูธใหญ่ๆป้ายช้างสีเขียวๆนะคะที่มีทีมงานด้านผมเห็นเยอะๆแล้วก็รถสวยๆสองคันนะคะสีชมพูแล้วก็สีเขียวถ้าเกิดว่าใครได้ยินเสียงแวบๆนะคะประชาสัมพันธ์จาก
อู้ ไม่ธรรมดา สีหวานแหววมากเลยครับ อู้สวยดิ สวยมากเลยไม่เคยเห็นนะครับ
เอ็ม ซี ของบูธเราแล้วก็ไม่รู้บูธของเราอยู่ตรงไหนนะคะให้สังเกตมาที่มีรถคลาสสิกสวยๆจอดอยู่สองคันกับ
สวยสวย อันนี้ก็สามารถเปิดประทุนได้นะครับ
สาวคอสเพลย์เซ็กซี่เซ็กซี่ที่ใจอีกท่านอยู่ด้านหน้าและบูธของเราก็อยู่ข้างๆเขานี่แหละนะคะแล้วก็อาศัย
โอ้เซ็กซี่จริง
คนมาถ่ายรูปกับสาวคอสเพลย์วันนี้สนามช้าง International Circuit นะคะหรือว่างานช้าง Classic Car Beat the World มีคอสเพลย์สาวสวยนะคะเป็นมนุษย์นะคะไม่ใช่เอ
โอ้ สวยครับ คนก็ สวยรถก็สวย เป็นเครื่องสี่
ไอ
เป็นเครื่องสามสูบดิ
หลายๆท่านเดินมาจะกดปุ่มนะคะเพราะเราเป็นมนุษย์ของจริงไม่ใช่
เขาว่าเป็นเป็นเครื่องสามสูบ เออ
เอ ไอ นะคะกดปุ่มไม่ได้นะคะกดหัวใจได้อย่างเดียวยินดีต้อนรับค่ะคุณพี่ขายินดีร่วมเล่นเกมกับเราได้
อันนั้นก็สามสูบ เออ
เห็นหลายๆท่านเนี่ยมายืนหน้าบูธคาเทคไม่ใช่อะไรนะคะกิจกรรมของเราฟรีฟรีฟรีและฟรีเดินเข้ามาที่บูธของเราไม่ต้องเสียตังค์เลยไม่พอสามารถที่จะร่วมลุ้นโชคได้บัตรเติมน้ำมันคุณพี่ได้ยาดมเหรอคะ
ดูเครื่องอันนี้ล้านหก สวยมากเลย
หนูก็ได้ยาดมเหมือนกันคุณพี่ดาวน์โหลดแอปแล้วได้ยาดมเนี่ยเลิศอยู่นะ อ่าพี่ดียังไงปกติพี่เข้าเซเว่นไปซื้อยาดมหมดเท่าไหร่นะ ไม่ไปซื้อยาดมเหรอคะเพราะว่าแข็งแรงมากแข็งแรงขนาดไหนเล่าให้ฟังหน่อย
อ๋อมาจากญี่ปุ่นเลยใช่ไหมครับ
อ๋อซื้อ คุณพี่
โอ
แหม้
อันนี้เครื่องกี่สูบ
คือหน้าตาเราก็เรียบร้อยอยู่แล้วเนาะเรายังจะพูดเรื่องเรียบร้อยกันอีกเนาะ
อ๋อ
เนี่ยเราเนี่ยมันสินเสมอกันจริงๆเลยนะคะคุณพี่เป็นไงคะดมแล้วชื่นใจไหมคะ
อ๋อครับ โอ้โห อันนี้เป็นน้ำยาขัดรถ
ดมยาดมยังขนาดนี้เนาะถ้าดมน้ำมันคาแท็กจะขนาดไหน
อันนี้เขาก็มี
ใครจะไปดมน้ำมันอ่ะ
กิจกรรมนะครับ
มันก็ต้องมีเผลอรถกระจกบ้างตอนเติมน้ำมันถูกไหมคะได้กลิ่นปุ๊บรู้เลยเครื่องเขาดีขับแล้วก็ลื่นเปิดลื่นเปิดใช่ไหม
แบบว่า จับตลาดจับอะไร อ๋ออันนี้ก็คือว่าน้ำยาขัดของเขาเลย
แรงดีไม่มีหยุดต้องเติมจากบูธคาเทคนะพี่เนาะ
อู้แต่เครื่องสวยมากเลยนะดูหม้อน้ำนิดเดียวเองอ่ะ
ใช่ไหมคะคุณพี่ล้วงไปกี่ทีคะเมื่อสักครู่ล้วงได้ทีเดียวถึงไหมคะ
แต่เครื่องเล็กเนาะ
อืม
เป็นนิสสันนะครับผม
อ๋อแล้วคลำเป็นยังไงคะตอนคลำรู้สึก
มัน
พิกโกโล
ว่ายากไหมคะ
มันมันกี่มันกี่แรงมาวะ
ตอนคลำไปหาไม่เจอ วนกว้างแหมคุณพี่ก็เจอยาดมแล้วนี่ไงเออค่าเหนื่อยเรานะคะเออขอบคุณมากเลยคุณพี่ได้ยาดมกลับบ้านไปนะคะบูธคาเทคของเรามีอ่าของดีๆแจกมากมายนะคะล้วงไม่เจออะไรก็
อันนี้น่าผมดูแล้วน่าจะเป็นเครื่องบินซินครับ
ใช่ของรางวัลกลับบ้านด้วยนะคะเอาเป็นว่ารอบนี้ก่อนที่เราจะพักการประชาสัมพันธ์รอบนี้บอกอีกสักหนึ่งครั้งนะคะชัดๆช้าๆแล้วก็เป็นเรื่องดีจริงๆ
แต่สาวสวยมาก แต่ภายในโอเคเลยอ่ะ ภายในเป็นแบบว่า
นะคะวันนี้นะคะน้ำมันเครื่องคาเทคลดราคาพิเศษ
สุดยอดเลย
สิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่งฟรีทุกรายการนะคะ
พวกเครื่อง
กับน้ำมันเครื่องกับบูธคาเทคอย่าลืมนะคะ
เครื่องพันสี่เหรอครับ
ที่แข่งไปแข่ง
ลดสิบสองเปอร์เซ็นต์ส่งฟรีทั่วประเทศไทยทุก
เมื่อกี้ไปแข่งรอบหนึ่งแล้ว
อ๋อ
รายการใครสนใจน้ำมันเครื่องบูธคาเทคลดสิบสองเปอร์เซ็นต์
โอ้ลงไปแข่งแล้วอ่ะ
ไปแข่งแล้ว
มาที่บูธของเราได้ซื้อน้ำมันเครื่องครบสามร้อยบาทมี
พี่จะแข่งอีกไหม
ฮะ
สิทธิ์ล้วงคูปองลุ้น
จะแข่งอีกไหม
อะไรนะ
รับ gift set จาก
จะมีแข่งอีกไหม
มีพรุ่งนี้ครับ
แบรนด์นะ
พรุ่ง
พรุ่งนี้แข่ง
คะเป็นคอลเลกชัน
นี้เหรอ
ตอน
ของ Transformer พ่อคุณหนู
สิบโมงครึ่ง
อ๋อเฉพาะรุ่นนี้อย่างเดียว
สีน้ำเงินหล่อเท่ดูดีมาก
รุ่นนี้
เลยใช่ไหมพี่
ไม่พอ
อย่างเดียวพี่เช่ารอบ
อันนี้
ยังได้ลุ้น
ไว้สำหรับแข่ง
อ๋อ
รับนะคะ
นี่รางวัล
อันนี้ก็
จากน้ำมัน
เลยฮะ
รางวัลหนึ่งสองสาม
บัตรเติมน้ำมันฟรี
มีรางวัลด้วย หนึ่งสองสามได้ที่หนึ่งสองสาม
ห้าร้อย
โอ
ชนะมินิมา
้
บาทเดินมาที่บูธ
แล้วนะพี่ขับมา
แล้วแล้วพี่
คาเท
อ๋อ
ปิดประทุนให้ดูหน่อยได้ไหม
คนะคะล้วง
ฮะ
จากคูปองของเราไม่แน่อาจจะได้บัตรเติมน้ำมัน
ปิดประทุนให้ดูหน่อยได้ไหม
อยากเห็นหน่อย
ฟรีห้าร้อย บาท ซึ่งวันนี้มีผู้โชคดี
โอ้นี่ครับ
ได้รับกลับบ้านไปแล้วถึงสองท่านด้วยกัน
อ๋ออันนี้เปิดปิดสรุปได้โอ
โดยที่ไม่เสียเงินสักกระบาท้เดียว
โอ้
มาที่บูธคาเทคปุ๊บโหลดแอปปั๊บ
อย่างเท่เลยอ่ะ เออโอ้
ได้น้ำมันฟรี ห้าร้อย บาทไปสองท่านแล้ว
เอ้ยเฟี้ยวมาก
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บูธคาเทคของเราเช่นกันนะคะไว้ใช้สิ่ง
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
ง่ายๆเปิดปิด
ประชาสัมพันธ์
ง่ายง่าย
ประมาณยี่สิบวินาที
ไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดี
ยี่สิบวินาทีอันนี้อันอันนี้ก็ใช้ใช้น้ำมันเบนซินใช่ไหมพี่หรือว่าใช้
อ่าแก๊สโซฮอล์เก้าห้าได้เลยครับ
แก๊สโซฮอล์เก้าห้าเลย
ครับรถคันนี้ผลิตปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
ผลิตหนึ่ง
ก็สามสามสิบปีละ
สามสิบปีสภาพ
นี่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 
ใช่
พี่ได้เอามาเก็บใหม่ไหมเนี่ย
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
เราเป็นแบบมา restore ครับ
อืม
คือแต่เดิมอะรถมันก็จะเป็นคล้ายๆกับแบบจอดนานๆนะแล้วเรามาทำให้เป็นแบบป้ายแดง
อ๋อ
อันนี้พี่เอามาทำเองเลยเหรอ
อันนี้อู่เราที่
ชื่ออู่อะไรพี่
ขอชื่ออู่หน่อย
อู่อู่
อ๋อ ที เอ็น เค
ที ที เอ็น เค อู่อยู่ที่ไหนพี่
อยู่ที่ซอยนวลจันทร์สามสิบหกหลังสอนอโคกคามครับ
อ๋อซอยนวลจันทร์
รามอินทราเราจะมีกิจกรรมอย่างนี้ตลอดครับน้องก็ขับชิวๆเราก็จะพาไปเที่ยวในครั้งที่เจ็ดแล้ว
อ่า
เรามาสนามช้างทุกปี
อ๋อมานี่ทุกปีใช่ไหมพี่อ๋อ
ใช่ปีนี้ก็ปีที่สาม
อ๋อ
ให้คำแนะนำได้ครับอยากถามเกี่ยวกับเรื่องอะไร สวยมากอ่ะทุกคน
อู้
เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะ
เกียร์ออโต้
แล้วพี่เอามาเก็บราคาหมดเท่าไหร่เนี่ย
เกียร์ออโต้
ครับ พี่เอามาเก็บหมดเท่าไหร่เนี่ย สมมติว่าคันนี้ซื้อมาประมาณสมมตินะประมาณล้านหนึ่ง อ่า ก็ถ้าเกิดมาทำก็ประมาณสองแสนแต่ตอนนี้ราคาซื้อขายแล้วประมาณ
อันนี้รถนำเข้าจากประเทศอะไรพี่
ญี่ปุ่นครับ
ญี่ปุ่นเลยญี่ปุ่นโดยตรงเลยใช่ไหม
ไปทุกคน กินน้ำสำราญกันแล้วไปเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
อู้เทอร์โบด้วยแซม
โบคู่
โบคู่ใหญ่ด้วย ขาวด้วยเนี่ยไม่มีดำอ่ะ โอ้นี่เขาก็มีแข่งไปแล้วเนาะ แต่ผมอยากดูพิตตี้อ่ะโบคู่แบบสุดยอดเลยครับ อันนี้เราก็อยู่สนามช้างไอสนามช้างอยู่บุรีรัมย์นะครับทุกคน ได้มาครบแปดนาทีก่อน โอ้เพลงมา ฮะ ไปไหน ไป ไปครับก็เราก็จะเดินดูเรื่อยๆนะสามารถเดินเข้าไปดูข้างขอบสนามได้เดแซม เดินดูรถแข่งอ่ะ ขอบสนามตรงเนี้ย ไปปะล่ะดูไหมอยากเห็นไหม ฮะ
เราเดินดูรถได้ได้เลย
เออได้ ไปดิไปดูรถเขาแข่งก่อนไหม
มันจะดูขึ้นบันไดใหญ่นู่นครับ
ต้องขึ้นตรงไหนครับ
ครับขึ้นจะขึ้นชมฟรีครับบันไดใหญ่นู่นครับ
อ๋อมันใหญ่ๆนู่นใช่ไหม
แต่พี่จะออกออกนี่ ออกแล้วเดินตามรั้วไปมันจะมีประตูเข้าฝั่งนู้นครับ
ออกนี่ใช่ไหม อ๋อโอเคครับ ไป
ไม่ไม่ไปนู่นเลย
ไปไหนนู่นนู่นนู่น ไปครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ